สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องบ้านในฝันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชำใบของต้นกวักมรกตนะครับ ซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่ง วิธีการทำก็ง่ายๆเลย ก็คือเราจะหาใบของกวักมรกตที่แก่ๆ แก่ๆเป็นลักษณะยังไง ก็จะเป็น ใบที่ แบบนี้ครับ ใบที่แก่ๆก็จะเป็นใบใหญ่ๆ เขียวๆเข้มๆ เป็นแบบนี้ ใบแก่ๆ ส่วนใบอ่อนๆก็จะ จางๆหน่อย ทีนี้เราก็จะไม่แบบนี้ครับ เขียวๆ สดๆกว่าเนี่ย คือเราจะไม่เอามาชำใบเนาะ เราจะเอาใบนี้เลย นี่แบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โดยวิธีการทำก็ง่ายๆ ก่อนอื่นเลยเรา จะใช้ดินที่เราผสมเองก็จะมีอันนี้ เป็นทรายนะครับ เป็นทรายในสวนของเรา แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวแช่น้ำที่เราเตรียมไว้แล้ว สัดส่วนก็ง่ายๆ ผสมกัน1ต่อ1 เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาตัดใบกันก่อนนะ ก็ตัดไปเลยครับ เราก็ตัดเฉียงๆหน่อยก็ได้ นี่ตัดประมาณนี้ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดสัก3ใบ เอาใบใหญ่ๆแก่ๆ เอาใบใหญ่ๆเลยแล้วกัน เป็นใบล่าง 4ใบเลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็ตัดมาแล้วเนาะ นี่เป็นใบแบบนี้ 4ใบที่เราตัด ที่จะมาลองชำให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่เราตัดใบแล้ว ต้นเก่าเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นี่ เอามา ผสมดินกันเลย ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมดินเพื่อเตรียมชำใบนะครับ ก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยคลุกกันไปเลย คลุกกับดินทราย นี่เรามีแขกรับเชิญด้วย เป็นรองเท้า โอเคครับ ก็คลุก คลุกให้เข้ากันนะครับ โอเค ตอนนี้ ดินที่เราเตรียมไว้ก็เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมา ใส่กระถางกัน ใส่ไปเลย โอเคครับ เราก็เอาดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาปักใบนะ ก็เจาะรูเลย นี่ เห็นไหม ก็ฝังเข้าไปเลยครับ แบบนี้ นี่เป็นไง ง่ายไหมล่ะ ง่ายมากนะครับ การชำใบของต้นกวักมรกตเนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การชำใบ ของต้นกวักมรกตก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ คำแนะนำก็คือ เพื่อนๆ เอาไปวางในที่ที่แดดส่องถึงนะครับ ประมาณ 1-2 เดือน ต้นมันก็จะออกแบบว่าลำต้นขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแหละ ก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อควรระวังก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องแบบอยากรู้ว่ารากออกยัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยมันเลย ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเลย ก็เดี๋ยวมันก็จะออกตาม เวลาวันเวลาของมันเนาะ ประมาณ 1-2 เดือน เรามีตัวอย่างให้เพื่อนๆดู นี่ อันนี้เป็นต้นที่เราชำใบตั้งแต่มันมาแรกๆ ตั้งแต่ต้นแม่มาแรกๆเลยนะครับ นี่ก็ประมาณ 1-2 เดือนเหมือนกัน เห็นไหม มันก็จะออกลำต้นใหม่แบบนี้ นี่ มันก็จะมีตัวเก็บอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ เราไม่ต้องไปใส่พวก ปุ๋ยหรืออะไรเลยนะ เพราะว่าต้นกวักมรกตเนี่ยโตค่อนข้างง่ายมากๆ เอามาวางกับเนี่ย กับยางอินเดียของเราก็ได้ที่เรา แช่รากไว้เราเอาลงกระถางก็มาวางกับแกงนี้ก็ได้นะ และสำหรับวันนี้เราก็ชำใบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่องบ้านในฝันก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ